สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกบาร์โค้ดไลน์ได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ กับ Nissan NV หนึ่งจุดหก Auto นะครับ สภาพสวยๆ งามๆ แบบนี้ หนึ่งในร้อยครับ นานๆจะเจอสวยๆ สภาพดีๆ นะครับ ใครที่สนใจหาใช้งานนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยใช้งานได้เลยครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ไปใช้งานกันต่อนะครับ สำหรับคันนี้สวยๆครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้งานได้ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ เดินทางใกล้ๆสะดวกสบาย ค้าขายปิกนิกท่องเที่ยวก็พอได้นะครับ ชมดูได้ครับ รถสวยสภาพดีคัดมาฝากสมาชิกนะครับ ดูรถทดลองขับที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยรถคัดนะครับ คันนี้ขายสวยขายสภาพก็ราคานี้นะครับ เจรจาต่อรองกันได้ครับ เช็คชมดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สมาชิกบ้านไกลที่ไม่สะดวกเดินทางนะครับ บริการจัดส่งท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ มีกระบะแล้วก็มีหลังคามาพร้อมแบบนี้แล้วนะครับ เปิดกระจกด้านตรงกลางเข้าหาด้านหน้าได้ด้วยครับ เกียร์ออโต้นะครับ สวยภายในก็งามๆครับ ทีนี้สมาชิกสนใจโทรเจรจาได้เลยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ หนึ่งในร้อยครับ เกณฑ์ๆสวยๆแบบนี้ ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถค่อนข้างจะเป็นกึ่งอเนกประสงค์ เรียกแบบนั้นก็ได้นะครับ มีกระบะมีหลังคา ด้านหน้าก็นั่งได้ สามคน สี่คนไปกันได้ครับ หรือด้านหลังก็จะวางของหรือบรรทุกของใส่ของเดินทางใกล้ๆสะดวกสบายนะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับ ราคานี้สภาพนี้ โอ้โห ดีงามแน่นอนนะครับ เอาไปต่อยอดเดินทางค้าขายท่องเที่ยวนะครับ ก็ลองชมดูได้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นเดินทางเน้นใช้งาน คันนี้จึงน่าสนใจเป็นลำดับต้นๆนะครับ สำหรับ เอ็น วี ก็เครื่องทนทานนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ภายในก็ทำมาใหม่ครับ สวยๆเลยครับ ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับ รถสภาพนี้เดินหาเองไม่เจออยู่แล้วครับ นอกจากว่าเราคัดมาและเช็คมาแล้วครับ การันตีครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ซื้อไปก็ใช้ได้เลยครับ รถแบบนี้ถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ เครื่อง พันหกร้อย นะครับ กับ Nissan NV นะครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักการันตีการจัดส่ง แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ของ A รถมือสองนะครับ รับประกันว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับ สำหรับคนบ้านไกลนะครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ ถ้าไม่สะดวกเดินทางนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังก็พอจะวางของทุกของได้นะครับ ค้าขายตลาดนัดเดินทางใกล้ๆไปได้ครับ บรรทุกของได้ครับ นิดๆหน่อยๆ ถือว่า ต่อยอดได้ครับ ชมดูนะครับ ราคานี้สภาพนี้งามๆแบบนี้ หาเองหายากแน่นอนครับ รถพร้อมใช้เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น เน้นเอาไปต่อยอดค้าขายก็ได้นะครับ รถแนวนี้ถูกใจโทรเลย